สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ย ก็จะมาทำการอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับเว็บ motormoney นะคะ ที่เอาไปรีวิวเมื่อวานนี้นะคะสำหรับเว็บนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ เมื่อเพื่อนๆสมัครเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆจะได้ฟรีนะคะ อยู่ที่ ตัวมอเตอร์10 ruble นะคะ แล้วก็ซึ่งเราจะได้ฟรีตัวนี้นะคะ แล้วก็มันจะทำเงินให้เราอยู่ที่ 0.034 P ต่อชั่วโมงนะคะสำหรับ เว็บนี้นะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะก็จะมาทำการ อัปเดตนะคะ อย่างที่บอกเนี่ยเพื่อนๆนะคะก็จะเห็นนะคะว่าตรงนี้นะคะก็คือ มันจะเพิ่มให้เราอยู่ เรื่อยๆนะคะ เมื่อเพื่อนๆเนี่ย ยอดถึง 0.01 นะคะ มันจะมีตัว ปุ่มอะไรไม่รู้แถวๆเนี้ยให้เรากดนะคะ เราก็ทำการกดนะคะ แล้วยอดนะคะ มันจะเข้ามาอยู่ตรงใน at the conclusion นะคะ ก็คือ ตัว account balance นะคะสำหรับการจ่ายออกให้เรานะคะสำหรับเว็บนี้เนาะแล้วก็ อย่างที่บอกนะคะ เมื่อวานมาแนะนำการสมัครนะคะ ก็เราสามารถที่จะฝากเงินนะคะ เข้าไปซื้อ machine นะคะ หรือว่าเครื่องยนต์ของเราได้นะคะ โดย machine แรกเนี่ยที่เราได้ฟรีมาก็จะอยู่ที่ 10 ruble นะคะ แล้วก็อัปเกรดไปเป็น 50 ruble 200 1,000 3,000 7,500 ตามนี้เลยนะคะ ก็แล้วแต่นะว่าเพื่อนๆ อยากจะลงทุนอยู่หรือเปล่านะคะสำหรับเว็บนี้แล้วก็มาแนะนำในส่วนของฟรีนะคะ ก็ เพิ่มเติมนะคะ การเก็บเนาะมันก็มีหลากหลายเนาะในนี้ก็จะมีการดูโฆษณาแล้วก็รับ Daily Bonus นะคะ เราก็มากด Daily Bonus นะคะ อันนี้แอดได้ทำการกดไปเรียบร้อยแล้วนะสำหรับวันนี้เนาะ ก็อยู่ตรง มันไปเรื่อยๆละ มันก็จะเป็นตามนี้เนาะมันก็จะมีปุ่มให้เรากดนะคะ แล้วก็เราก็จะได้โบนัสตามที่เขาบอกนะคะ ก็มาเพิ่มในตัว Account Balance นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ตัวเก็บเงินต่อไปนะคะ ก็ มาที่ Surfing Site นะคะ ก็คือการกดดูโฆษณานะคะ เราก็จะเห็น หน้าตาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มันก็จะบอกว่าถ้าเรากดดูโฆษณานี้ 40 วินาทีนะคะ มันจะจ่ายให้เราอยู่ที่ 0.07 นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเรากดอย่างสีน้ำเงินเนี่ยอยู่ที่ 20 วินาทีนะคะ จะจ่ายออกให้เรา 0.30 นะคะ เราก็มาลองกันเลยนะคะ แล้วก็ เข้าไปกดได้เลยนะคะสำหรับนี้ มันก็จะเด้งมาที่หน้าต่างใหม่นะ ก็จะเห็นนะคะด้านล่างเนาะ มันก็จะปรากฏเป็น motormoney นะคะ เราก็รอให้มันครบ 40 วินาที 4 3 2 1 0 นะคะ เมื่อ มันครบเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีตัวเลข captcha นะออกให้มาให้เรามานะคะ ก็คือเราก็กดตามนะคะ ตัวนี้เป็นเลข 68 นะคะ เราก็กดที่ช่อง 68 นะคะ มันก็ ดูจากวงนี่นะคะ ถ้าสมมติว่ามันหายไปแล้วก็ปิดได้เลยนะคะ แล้วก็ จะเห็นว่าแถบสีชมพูตรงนี้นะคะ ก็เป็นสีจางลง ถ้าเรากด refresh อีกทีนึงนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะหายไปนะ เราก็สามารถกดนะคะตามจำนวนที่มันบอกให้นะคะ แล้วก็ยอดเงินของเรานะคะ ก็เพิ่มขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูในส่วนของ การถอนนะคะ แอดมินนะคะ ได้ลองถอนออกไปทีหนึ่งแล้วค่ะ อยู่ที่ 1 ruble นะคะ แล้วเข้าบัญชี payeer นะคะ ก็ ปรากฏว่านะคะ ตอนนี้นะคะ เข้ามาจริงนะคะ อยู่ที่ 1.05 นะคะ แล้วแต่อัตราแลกเปลี่ยนเนาะ ตัวนี้นะคะ 0.009 นะคะ ตอนนี้ สำหรับเว็บนี้นะคะ วิธีการถอนนะคะ เพื่อนๆก็ไปที่ เครื่องหมายลบนะคะ Order Payment นะคะ ก็จะมีบัญชีให้เราเลือกนะคะ ก็แนะนำเป็นบัญชี payeer นะคะสำหรับบัญชี payeer นะคะ ใครที่ไม่รู้วิธีการสมัครนะคะ ก็สามารถย้อนไปดู วิดีโอ ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีลิงก์การสมัครให้เพื่อนๆเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถเข้าไปทำการสมัครไว้ ได้เลยนะคะสำหรับการถอนขั้นต่ำนะคะ ผ่านบัญชี payeer นะคะ ก็จะอยู่ที่ 1 ruble นะคะ สูงสุดก็จะอยู่ที่ 1,500 ruble นะคะ ช่องแรกนะคะ ก็จะเป็น ช่องจำนวนเงินนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเรามี 1 ruble ขึ้นไปนะคะ เราก็มาใส่ตรงนี้เป็น 1 นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาเลขบัญชี payeer นะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็มาก๊อปนะคะ Copy แล้วก็เอามาวางในส่วนนี้นะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็กลายเป็น 0.99 นะคะ นี่นะคะก็คือ เงินที่เข้ามานะคะ เราก็กด Order Payment นะคะ มันก็จะมาจ่ายออกให้เรา ในบัญชี payeer นะคะ สังเกตตรง ที่ ruble นะคะเงินของเราก็จะเพิ่มขึ้นมาค่ะสำหรับเว็บนี้นะ เพิ่มเติมนะคะในส่วนของ การฝากเงินแล้วก็การ เก็บในส่วนของ Account นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อันนี้ ก็เป็นในส่วนที่มันจ่ายออกนะคะ ก็คือต่อวันนะคะ ก็ เราก็จะมาดูตรงนี้เนาะ มันก็จะบอกว่ามันจ่ายออกให้เราเท่าไหร่นะคะ โดยที่เพื่อนๆนะคะ มาที่My Fact นะคะ มันจะมีตัว ปุ่มนะคะ ถ้าครบ 0.01 เพื่อนๆก็สามารถกดแล้วมันจะเพิ่มตรง My Account Balance นะคะ ที่เราสามารถถอนได้นะคะสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มา อัปเดตในส่วนของ MotorMoney แล้วก็วิธีการคลิกโฆษณา แล้วก็การจ่ายออกจริงกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่มีคำถามนะคะ สามารถส่งคำถามนะคะ มาสอบถามกันได้ที่เพจ Thai Easy Online นะคะ แล้วก็ จะเห็นนะคะว่าแอดได้ทำโพสต์ปักหมุดนะคะสำหรับ เว็บฟรีต่างๆนะคะ ที่จ่ายจริงนะคะ ให้เพื่อนนะคะ ก็ลองเข้าไป กดสมัครกันดูได้เลยนะคะสำหรับเว็บนี้เนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาแนะนำกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ก็จะพยายาม มาอัปเดตข่าวสารการลงทุนนะคะ ที่มันจ่ายจริงนะ เพราะว่าบางตัวเนี่ยแอดเอามารีวิวนะคะ แอดก็ไม่ กล้า confirm 100% นะคะ ว่ามันจะจ่ายจริงหรือเปล่านะคะ แต่ก็ เอามาฝากไว้ก็เพื่อนๆนะคะ ก็ สมัครไว้นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย เราคิดว่ามันไม่จ่ายแต่มันก็จ่ายจริงนะคะ ก็ ยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆตัดสินใจนะคะ ยังไงก็ ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ